แม้ว่า Honda Fit หรือ Honda Jazz นะครับยอดขายนั้นอาจจะพอไปได้ แต่ถ้าเทียบกับ 3 รุ่นที่ผ่านมาถือว่าประสบความสำเร็จน้อยที่สุด ยังไงก็ตามนะครับ รุ่นนี้ก็ต้องอยู่ตลาดต่อไป จึงได้ทำการ Minor Change มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่แตกต่างกับรุ่นเดิมไปชมกันเลยครับ จุดเปลี่ยนแรกนะครับก็อยู่ที่กระจังหน้านะครับ กระจังหน้านั้นก็จะมีเส้นโครเมียมให้ตามเคย จากเดิมนะครับที่อยู่ด้านล่างที่เป็นรูปตัว U คราวนี้จะย้ายขึ้นไปข้างบนแทน ส่วนด้านล่างนั้นก็จะเป็นสีดำตามสูตรเลย ส่วนกันชนหน้านะครับก็จะมีการปรับช่องใหม่ให้ดูสปอร์ตขึ้นพร้อมกับกรอบไฟตัดหมอกที่หนาขึ้นมาเป็นพิเศษต่อมานะครับรุ่นที่สปอร์ตที่สุดอย่างรุ่น Nace นะครับหลังจากที่เปลี่ยนจากหลังคาสีเขียวมาเป็นสีส้มแล้ว รู้สึกว่ายังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักก็เลยยกเลิกรุ่นย่อยดังกล่าวไปไม่ต้องห่วงครับ มีตัวตายตัวแทนนะครับ นั่นก็คือ และในที่สุดรุ่น RS ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นรุ่นสปอร์ตที่สุดของ Honda Fit หรือ Jazz ในเวอร์ชันญี่ปุ่น แล้วเวอร์ชันจีนที่ออกมาก่อนหน้านั้นอ่ะมันต่างกันยังไง โอ้โห ต่างกันเยอะเลยครับ เพราะว่ารุ่นที่จีนนะใช้ชื่อว่าสปอร์ตนะครับ ก็เลยทำให้รายละเอียดบางอย่างเลยแตกต่างกันอย่างเช่น ตาข่ายบนกระจังหน้านะครับ ก็เปลี่ยนไป ของเวอร์ชันจีนจะเป็นแบบรังผึ้งแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นนะก็จะเป็นแบบข่ายแบบเส้น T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  เป็นแบบตัว X และก็กันชนหน้านะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ และไฟหน้า LED นั้นก็จะเปลี่ยนเป็นแบบโคมดำด้วยเช่นกัน เรียกได้เลยว่ารายละเอียดทั้งหมดนั้นเปลี่ยนไปเยอะมาก และดูเผินๆว่าล้ออัลลอยก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ เข้ามาที่ภายในกันนะครับ แม้ว่าดีไซน์ต่างๆก็ยังคงเหมือนเดิม แต่ที่เปลี่ยนไปก็คือการตกแต่งครับ เริ่มจากเบาะนั่งนะครับ ก็จะเป็นเบาะนั่งสีดำสลับขาว พร้อมกับตะเข็บสีเหลือง อันนี้ไม่เท่าไหร่ และตะเข็บสีเหลืองนั้นน่ะไม่ได้แค่เบาะนั่งเท่านั้น เกียร์และพวงมาลัยก็ต้องปรับเช่นกัน พวงมาลัยนั้นสังเกตดีๆว่าก้านนั้นไม่ใช่2ก้านครับ เป็นแบบ3ก้าน ซึ่งหลายคนก็อาจจะไม่ชอบ2ก้านที่ดูแปลกๆเท่าไหร่นัก เรียกเลยว่านี่คือข่าวดีครับ และมีข้อสงสัยที่ว่ารุ่น RS นั้นมีมาให้แล้ว และรุ่นที่เหลือนะครับจะมีมาให้ไหม อันนี้ยังไม่ทราบคำตอบชัดเจนนะครับ ทั้งนี้นะครับ Honda Sensing ก็จะมีการปรับปรุงฟังก์ชันใหม่ก็คือเพิ่มระบบช่วยขับรถในความเร็วต่ำอีกด้วย ก็คือว่าออกแนวประมาณว่า อารมณ์ประมาณว่าคอยช่วยการขับขี่ในขณะที่รถนั่นเองนะครับ เหมือนกับ Traffic Jam Assist ใน Mazda อันนี้อธิบายง่ายๆนะ ขุมพลังนะครับยืนยันนะว่าเป็น e:HEV เวอร์ชันใหม่ หรือก็คือ Hybrid เวอร์ชันใหม่นั่นเองนะครับ แต่ขอสงวนพละกำลังไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามีการปรับปรุงแล้วแรงม้าก็แรงบิดก็ต้องเปลี่ยนจริงไหมล่ะครับ แต่อย่างไรก็ตามรุ่น RS นะครับก็จะมี 2 ไอเทมพิเศษก็คือ 1 แป้น Paddle Shift นะครับสำหรับปรับความหน่วงในการเอาไฟนั้นเข้าระบบ ซึ่งก็จะเหมือนกับ Honda City e:HEV ในบ้านเรานั่นเอง 2 โหมดการขับขี่นะครับสามารถตั้งได้ทั้ง Sport Normal และ Eco อย่างไรก็ตามครับต้องรอดูว่ากราฟิกนั้นจะเหมือนกับ Civic HRV หรือเปล่า สีที่ไม่ได้ไปต่อนะครับ ก็จะมีสีฟ้าทั้งสองโทนสีเลยนะครับ ซึ่งจะมีทั้งโทนสีที่เป็นเข้มๆหน่อยที่ชื่อว่า Air Light Blue นะครับ แล้วก็โทนสีฟ้าอ่อนๆหน่อยชื่อว่า Surf Blue นะครับ ก็จะถูกแทนที่ด้วยฟ้าอ่อนๆนะครับ ชื่อว่า Fjord Mist Blue นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นสีเดียวกับ Honda Step Wagon โฉมที่เห็นนี้ และสีน้ำตาลเข้มอย่าง Glamorous Bronze Metallic นะครับ ก็เอาออกเช่นกัน เท่ากับว่าฟิตรุ่นนี้ก็จะไม่มีสีนี้ต่อไปแล้วนะ แต่ก็จะมีสีใหม่มาแทนนะครับ ชื่อว่าสีเทานมนะครับ ไม่รู้ว่าจะอ่อนหรือเข้มกว่า Sonic Grey ที่อย่างที่เห็นในรูปนี้หรือไม่ รอดูกันต่อไปนะครับ แต่ผมว่าน่าจะเข้มกว่านะ ส่วนข้อมูลอื่นๆนะครับ ต้องรอกันต่อไปนะครับ และประเทศไทยนั้นมาลุ้นกันว่าจะมีอะไรบ้างที่หลุดมาให้ใน city บ้านเราได้ใช้กันนะครับ